สวัส
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องภูมิอยู่ที่ร้าน Pumpkin Craft Store นะคะ ที่ปทุมธานีนะ ที่จริงมันเป็นโรงแรมด้วยนะคะ นี่อยู่ด้านนู้นแล้วก็ที่โรงแรมนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบประมาณเป็นสนามเด็กเล่นให้เราให้พาเด็กๆมาเล่นได้ด้วยนะคะ มาดูซิว่าวันนี้น้องภูมิจะเล่นอะไรบ้าง เอ๊ะน้องภูมิจะเล่นอะไรเนี่ย โอ้โหแบบมีของเล่นเยอะมากอะดูดิ ไปขึ้น ขึ้นได้เปล่า ต่อเท้าเลยนะ ไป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 จะเล่นอะไร น้องภูมิจะทำอะไรเนี่ย ไปแล้วน้องภูมิเดินขึ้นไปข้างบนแล้ว ตรงนี้ก็เป็นทางเดินคล้ายๆของกับแบบบ้านต้นไม้นะ นี่ตอนนี้น้องภูมิมาสไลเดอร์แล้วนะ โอ้พร้อมยัง 1 2 3ไป โอ้โหดีเปล่า เอาไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือชิงช้าอ่ะน้องภูมินั่งเลย น้องภูมินั่งเลย อ่ะโยกเลย โยกเลย โยกเลยป่ะ มาไม่แกว่งให้1 2 3เนี่ยนะ อ่ะไปไหนมั่ง ไปไหนมั่ง อันนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้โห ตอนนี้น้องภูมิก็ขึ้นอีกอันนึงนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับสะพานนะ เป็นสะพานเชือก เลย ไป ได้เปล่า ได้ โอ้ นี่เป็นสไลเดอร์สูงเลยเนี่ย พร้อมยัง มา 1 2 3 ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ เอาอันเดิมเหรอ เอาอันเดิมมั่งไป ไปทางไหนอ่ะ มาทางนี้ อันนี้ภูมิหายไปแล้ว ไหนอ่ะ อยู่นี่ ไปเลย ไป ตอนนี้นะคะน้องภูมิก็จะไปสไลเดอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ พร้อมยัง 1 2 3 ไป เอา อันนั้นอะไร เป็นเก้าอี้ไง เป็นเก้าอี้นั่งได้ ทำอย่างนั้นน่ะหรอ นี่เป็นที่จับตรงนี้ไง ที่จับ ไปเลย น้องภูมิมานั่งบนฟักทองยักษ์นะ เป็นพับกินฟักทองยักษ์เลย ไปทางไหนอีกเนี่ย ตอนนี้แบบของเล่นเยอะมากน้องภูมิแบบตามไม่ทันเลยนะ ไม่รู้จะเล่นอะไรบ้างนะ อ่ะ เล่นนะอ่ะชิงช้า อ่ะ เอาดิ ไกวแรงๆเลย ไกวได้เปล่า จะเอาไหนมั่ง จะนั่งไหน นั่งไหน ไม่รู้ตอนนี้น้องภูมิก็ไม่รู้จะนั่งอันไหนดีนะมีทั้งหมด3อันแบบนั่งหมดทุกอันเลย ไปไหนอีก อ๋อขึ้นอันเดิมแล้วตอนเนี้ย ไประวังนะ จะไปทางไหนอะไปเล่นสไลเดอร์อีกเหรอ โอ้ตอนนี้น้องภูมินะติดใจสไลเดอร์นะเอามา1 2 3มาแล้ว มาต่อไปนะคะน้องภูมิก็กำลังจะปีนเขา ดูสิว่าน้องภูมิจะไปได้เปล่า <laughs> ได้ไหมครับโอ้โหเก่งมากเลยอะภูมิมาเดี๋ยวแม่ช่วยประคองอยู่ข้างหลังนะ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหวเปล่า โอ้ยเก่งมากเลยอันนี้นะคะเป็นประมาณว่าเป็นที่ปีนเขานะมีเชือกให้จับด้วยนะแต่ว่าน้องภูมิเมื่อกี้น้องภูมิไม่ได้จับเลยนะปีนขึ้นไปบนบ้านตรงนี้ได้โหเก่งมากเลยนะคะพร้อมยัง ปิ้ว โหรอบที่2นี้คล่องเลยนะ อาจจะไปไหนอีก โอ้อันนี้อยู่ใต้บ้านเลยเนี่ยโอ้ยจะไปยังไงระวังนะ เอ๊ะจะไปทางไหนดีมาขึ้นอันนี้ให้ดูอีกรอบนึงดีกว่าจะขึ้นได้เปล่า ปีนเขาให้ดูอีกรอบนึงโอเคดูซิดูซิจะไปได้เปล่า ไปแล้วไปแล้วน้องภูมิตอนนี้น้องภูมิเก่งแล้วนะคล่องแล้วนะ แม่ช่วยดูตูดไอ้ดันตูดไว้ไปแล้วโอ้โห เก่งมากเลย ตอนนี้นะคะน้องภูมินะคะมาเจอตัวที่เป็นตัวเลขที่มันแบบเรียงๆแบบนี้นะเดี๋ยวน้องภูมิจะทำให้ดูนะว่ามันทำแบบไหนอะพร้อมยัง นี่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  ต่อไปเป็นการทรงตัวนะบนขอนไม้อ่ะจะไปได้เปล่าเอาสิเอาดิเอาตกแล้วเขาห้ามตกอ่ะเดินมาอันนี้มา เก่งมากเอาไปอันนี้โอเคโอเคมาเร็วจะสุดแล้วจะถึงแล้ว เย้ถึงแล้วไป เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า